สบายดีลุงป้าน้าอา สบายดีลุงป้าน้าอา
ຫັ້ນเด้ เก่งแล้วน้องไอติม ค่ำแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ไอ้นัทคะ
น้องทองก็ยังบ่ทันกันเมืออยู่ พ่อเพิ่นยังบ่ทันมาฮับเอา เพิ่นถ้าพ่อเพิ่นมาฮับเอา ถ้าว่าเพิ่นบ่ได้เมือก็คือสิได้มานอนพี้เนาะ น้องทองนอนบ่ทอง ฮะ นอนบ่ มืดเลยนะพี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นยังบ่ทันมาอยู่ พังเบิ่งก่อน ค่ำเพิ่นสิขึ้นมาเอาบ่เนาะทองเนาะ เดี๋ยวถ้าให้เอื้อยนัทเฮ็ดของกินให้กินก่อนเด้อลูกเด้อ เอื้อยนัทยังเฮ็ดไข่ดาวให้กินเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นหุงข้าวเจ้า เอื้อยนัทเฮ็ดกับข้าวสู่กินมื้อนี้ นัทเฮ็ดหยังลูก
สบายดีพี่น้อง เฮ็ดไข่ดาวสู่น้องทอง
กับน้องพร ไอ้นัท
เออ เบิ่ง เบิ่ง หม้อไฟฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเฮ็ดอยู่ เฮ็ดให้แม่นว่าในหั่นเนาะลูก สายไฟมันอยู่หั่น อันนั้นเฮ็ดหยังกันน่ะน้องนัท ไข่ดาวอีกบ่
เฮาหากินผัดกะเพรา น้องๆ หากินไข่ดาว
คือบ่ผัดหลายๆ แน่
บ่มีคนบอกว่าสิกินเนาะ
เฮ้ย บ่แม่นพ่อน้องทองมาบ่ทอง มาก็อย่าฟ้าวก่อน กินข้าวก่อนเด้ เด้ เด้ ตักข้าวให้เขาไว้ หมาเห่านี่ บ่แม่นพ่อเพิ่นมาฮับเพิ่นบ่พี่น้อง แม่นบ่ เบิ่งก่อน เบิ่งก่อนพี่น้อง ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วจั่งสิให้เมือพี่น้องเอ้ย อ้าว ลุกขึ้นมาเอาบ่วงไอติมแหน่นะลูกนั่นน่ะ ไอติมเอาบ่วงเผื่ออันแน่ลูก เผื่อทองแน่ ข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ผัดกะเพราเขาอันนั้นแน่
หน่อยเดียวหนึ่ง
แบ่งให้น้องจักคนละน้อยหั่น กินไอติมทองลูก เด้อ น้ำอิ้วเด้อ ใส่ไหมลูก เออ เอาละ กิน กิน ค่ำมืดตื่นตาเลยพี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นก็ยังบ่ทันฮับเอาอยู่นี่ โอ้ เอื้อยนัทเฮ็ดกับข้าวสู่น้องๆ กิน เอ้า ลองให้น้องซิมดู อันคนนานา คนละน้อย คนละน้อยค่ะ มาแต่เล่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บบ่ไอติม ทองแซ่บบ่อีหล่ะ แซ่บใส่น้ำซีอิ๊วติแหละ
ใส่อีกสิ มักบ่
สิใส่โลดมันแซ่บน้ำซีอิ๊ว น้ำของพวกเจ้าได้จากคนละอันน่ะ เอาโลด
บ่แม่น
ถ้าพ่อทองบ่มาหับก็ให้ทองในอาบน้ำ
นอนไปเลย
นอนพี่แลนนางทองกะ
ดีใจบ่
ค่ำแล้วเขาก็บ่กล้าลงพี่น้องเอ้ยมันแม่นคือว่าอยู่มันอยู่ป่าเนาะบ่กล้าลงเนาะทองเนาะ
เลยนี่ค่ะ
อาบน้ำใส่อันใส่ชุดนอน
เรียนกันจะเอง
พังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าอันน่ะพ่อเฒ่าพงสิมาหับเอาเพิ่นบ่
ลุงพงกา ตาบ่มี
<laughs> อย่าละ
แช่น้ำซีอิ๊ว
แต่มันซีอิ๊วบอกคือซีอิ๊วใช่แล้ว
กินโลดน้ำซีอิ๊วหาดีลูก
บ่แม่นแล้วบ่
แม่นบ่
ตั้งแต่คือว่ามาเฮา เดี๋ยวก็มาเฮาเขาคนเขาคือรถไป
คือหมาเห่าเด้อพี่น้องเด้อ แม่นบ่พี่น้อง คือบ่เห็นคนเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่แม่นดอกทองเอ้ย
กันแม่น้ำย่องท้องทอง
แม่นคันว่าเราแม่นเราก็สิฮ้องทองทองใส่รถเลย บ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ย
เริ่มเด้อ
เค็มแซ่บคุณว่า
ตัวเนาะ อ่ะกินลูกกิน
เอาไงก็ได้ทุก
ทางนั่นก็ไล่สดอยู่ด้วยจ้ะพี่น้องเด้อทางสะอ้น
เขาหงมือเขาดี บอกแข็งคือมือเมื่อวาน
บ่ ว่านี่หันแข็งบ่เนาะ
แข็ง
ยังบ่ทันอิ่มกันเด้อพี่น้องเด้อ
เผ็ดไข่
โอ้เฮ็ดบ่ทอง ทางนั่นก็ ไล่สดอยู่พี่น้องสาวอ้นเสียงเว้าไล่สดแจ้วๆอยู่ด้วยจ้ะ พอวันก็ ยังบ่ทันหิวข้าวหิวหยังดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าให้อันเด็กๆเขากินอิ่มแล้วก่อนดอก นั่งกินเดี๋ยวน้อง
เผ็ด
เผ็ดบ่ลูก เอาตั้งก่อน
ไม่ได้เรื่องอ่ะ
ใช่เรื่อง
แพนด้าออกไปแพนด้า
เพิ่มข้าวกัน
เพิ่มข้าวอีกแล้วน้องนัท สบายดีจ้ะพี่น้อง
ไปมา
โมเมนพออันนั้นท้องบ่มาบ่
เอาค่ะ
มาเฮาหลายเถื่อเลยพี่น้องเอ้ย ค่ำเด้อ พี่น้อง น้องท้องก็คันว่าพอเพิ่นบ่หับก็สิได้ให้เพิ่นอาบน้ำ
นอน
นอนอยู่พี่เลย เอาบ่ทอง
บ่
อยากนอนอยู่บ่เฮือนข่อย
บ่
มันเว้าดังๆหน่อยลูกอยากนอนบ่ถามน่ะ
บ่
อยากนอนเด้อพี่น้องเด้อ
โดยในหูคอ
โดยสิออกเสียงพร้อมเลย
ข้าวผัด
ค่ะ <laughs> เข่าเต็มปาก สงสัยสิหิวข้าวแห้งเด้อเนาะกินนี่ล่ะกิน
เอาก็โอ
เอื้อยกะจู้ดีๆแพ้ขี้ริ้วเอาเสร็จเอาออก
้ย ขอโทษขอโทษ
กินลึกกินหลายหลาย
หนูขาวพี่น้องเอ้ยขาวเพนบ่ได้
เยอะมาเยอะมาเดี๋ยวลูก
เดี๋ยวสิ
กิน
จังเห็น
อ้วน
ขาวเพนบ่ได้กินพี่น้อง
อ้าวเจ้าหา เฮ็ด
เจ้าหยัง
เดี๋ยวสิอ้วนไอ้นางกินหลาย
หยังเจ้ายังบ่กินข้าวลูก
มันมีเขากินเลย
เด็กเขา
ใช้ลูกอันตัดต่อจากเลิกแล้ว
เหนียว
นี่ว่า นี่แล้ว ไอติมได้แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
เอา
กินไอติมกับหู้เด้อพี่น้องเด้อ
ข่าวก็เต็มปากได้เบาดัง
เอ็น
กินข้าวฮะลูกกินข้าว ถ้าว่าเจ้านอนฟรีกับจันถอดเครื่อง หาเสื้ออย่างเงี้ยยาวๆนั่นให้ เด้อให้น้องนุ่ง เนาะ ตอนเช้าแล้วก็ ให้พ่อเราเอาเครื่อง เสื้อขาวมาแล้วก็ ไปโรงเรียนเลย ทางเช้าอ้นก็ไล่สดเลยพี่น้อง
บ่มาหับอาลีบ่นี่เลิกเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเราก็สิมามั้ง
เขาโคนถึง
นี่เขาพอไปตัดผมในคลิปนี่ กินนี่หลายกินข้าวก็ลูกอะไรจ้ะ Wi-Fi กับอันล่มน้องนัดเนาะ รัก Wi-Fi ล่ม
ล่มแต่ของเฮาบ่หรือว่าของสะอุ่นก็ล่ม
ล่มคือกันอะไรลูกมันจะเป็นยังแต่ของเฮาเป็น ห่วงเดียวกันเลยเนี่ย
จะเป็นหยังเนาะ
โอ้ <laughs> อิ่มแห้งจะเนื่อมพี่น้อง
ไอ้ชิแก้ม เหยียบ นุ่นหมักบอกได้เหยียบสามตัว สี่ ห้าตัว เนี่ย
ไอติม
เบิดอีกแล้ว
เอ้ยมากินหลายนะดิ
อื้อหือ
อืม
อิ่มแล้วบ่ลูก หมดเลยมันบอก
กิน
ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ
กินให้เบิด มันบาปเด้
ลาพี่ลาน้องซะน้องนัดลูก
ลาน้องทองลาให้แน่
มัวมัวกงซะ
น้องทองลาน้องทองลาเบิ่งดูน้องทอง
เมื่อย
ฮะ
เมื่อย
เมื่อย
<laughs> เมื่อยลาเลย
เว้าซื่อๆก็เมื่อยติ
<laughs> ลาแล้วลูกเจ้าฮะ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวานแม่น้อยเนี่ยเด้อจ้า ฝากช่องน้องนัท PKS เนี่ยเด้อพี่น้องน้องนิว PKS เนี่ยเด้อจ้า อันก็ขอ FC ทุกคนอย่าขามโฆษณาช่องน้องนัทได้หลายเด้อจ้าเพื่อหากินขนมกับน้องทองนี่แหละเนาะกับน้องไอติมนี่แหละพี่น้องน้องนัทพ่อ ขอบพระคุณหลายๆจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยล่ะขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน